สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเตือนภัยในส่วนของการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับท่านนะครับที่ สั่งพัสดุนะครับที่ บ่อยๆนะครับ ท่านก็จะ ต้องเช็คนะครับหมั่นเช็คว่าของพวกนี้นะครับเป็นของที่ท่านส่งมาจริงหรือเปล่านะครับ อย่างตัวอย่างนะครับแบบนี้นะครับ พวกพวกแบบนี้นะครับที่หน้าจอนี้นะครับก็คือการสั่งพัสดุนะครับที่ เราไม่ได้สั่งเป็นยังไงนะครับ พวกนี้นะครับก็จะคือแก๊งมิจฉาชีพนะครับ ในรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเอาพวก น้ำยาลอกท่อนะครับ ขวดละไม่กี่บาทนะครับ ในส่วนของการ เอามาให้เราชำระนะครับ บางที่ก็จะเป็นพวกขาตั้งโทรศัพท์นะครับ พวกขาตั้งถูกๆนะครับ แบบนี้นะครับ ขาตั้งปึ้งนะครับ ขาตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พวกของถูกๆอะครับ ของยี่สิบบาทเนี่ยครับ แล้วก็บางทีก็ใส่บางอย่างให้ดูหนักนะครับ ก็จะมีพวก กิฟต์ช็อปนะครับสำหรับ เอามาให้ ท่านจ่ายเงินปลายทางนะครับ พวกนี้ก็จะเอาข้อมูลมายังไงนะครับ ข้อมูลตามเพจต่างๆนะครับ ถ้าที่ท่านเอาไป สนใจนะครับ เขียนว่าสนใจแล้วท่านก็พิมพ์ที่อยู่ แล้วก็เบอร์โทรตรงนั้นก็คืออันตรายนะครับ เวลาจะให้เวลาจะซื้ออะไรในเพจนะครับ inbox ดีกว่านะครับ เพราะว่าคนอื่นก็จะได้ ไม่นำข้อมูลของท่านไปใช้นะครับ ไอ้พวก น้ำยา ล้างห้องน้ำ ไอ้พวกขาตั้งโทรศัพท์ gift shop เล็กๆนะครับ พวกนี้ต้นทุน ไม่กี่บาทนะครับ เขาก็จะมาเก็บ ส่งมาที่บ้านท่านนะครับ เก็บปลายทางในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ กำไร เป็นร้อยเท่า สิบเท่านะครับ บางทีนะครับ แล้วก็ คิดดูนะครับว่าวันหนึ่งก็ทำแบบนี้กี่เจ้านะครับ เขา ทำวันหนึ่งสิบเจ้าเขากำไรอ่ะตัวหนึ่งตัวนะครับกำไรหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาทคูณสิบ พันหนึ่งแล้วถ้าเป็นร้อยถ้าเป็นร้อยนะครับ ก็วันละหมื่นนะครับกำไรพวกนี้มิจฉาชีพพวกนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือใช้อัตรา สิบถึงร้อยนะครับ ต่อวันนะครับ ท่านก็ต้องเช็คพัสดุก่อนนะครับ ว่าถ้าท่านไม่ได้สั่งนะครับ ท่านสั่งที่ขนส่งนะครับ ที่มาส่งท่านนะครับ ที่แจ้งว่าเก็บเงินปลายทาง ท่านก็สั่งตีกลับได้เลยนะครับ เพราะว่า พัสดุนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ปึ้งนะครับ มันก็จะ ให้ท่านจ่ายตังตรงหน้าบ้านท่านนะครับ ก็ต้องบอกคนแก่หรือบอกคนที่อยู่บ้านนะครับ ว่าเราไม่ได้สั่งหรือโทรเช็คหรือไลน์เช็คนะครับ ว่าเราไม่ได้สั่งก็ตีกลับบ้านไปได้ตีกลับที่อยู่ไปได้เลยนะครับ เพราะพวกนี้มันทำกันเป็นโกดังนะครับ เป็นคลังนะครับ ก็ ฝากเอาไว้นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องการเก็บพัสดุปลายทางนะครับ โดยมิจฉาชีพนะครับนำข้อมูลเรามานะครับ จาก สิ่งต่างๆนะครับ หรือซื้อขายข้อมูลกันมานะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ จบหัวข้อนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนแรงมากนะครับ ต้องระวังนะครับ สองนะครับ หัวข้อนี้นะครับ ไปรษณีย์ไทยนะครับ เตือนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับ โทรมานะครับ ก็จะ ให้ท่านกดเก้านะครับ จริงๆกดไปก็ไม่มีอะไรหรอกครับ กดไปปุ๊บมันก็จะไปติดกับ ผู้ชายนะครับ หรือผู้หญิงนะครับ ที่รอรับนะครับ ก็จะเป็นมุกว่าของของท่านนะครับ อยู่ค้างที่ไปรษณีย์นะครับ อันนี้ให้ท่านกดเก้า พอกดปุ๊บเขาก็จะรับปุ๊บเขาก็จะหลอกเลข เลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วเขาก็จะสามารถแฮ็กข้อมูลต่างๆได้นะครับ สำหรับท่านที่ ฟังคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวท่านมาดูวิดีโอนะครับ ปึ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ
ดีครับไปรษณีย์ไทยครับ
ครับเออเห็นมีโทรมาบอกว่ามีพัสดุตกค้างอะไรเหรอครับ
เอา พี่กดเก้ามาหาผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ จะตรวจสอบพัสดุตกค้างเหรอครับหรือยังไงครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็มีเบอร์นี้โทรเข้ามาบอกว่า
อ่ะครับดูวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นมิจฉาชีพนะครับโทรมาหลอกข้อมูลนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับโทรว่า
บอกว่าผมมีพัสดุตกค้างที่ไปรษณีย์ไทยติดต่อเจ้าที่ให้กดเก้าก็เลยกดเข้ามาเนี่ยครับ
มาจากศาลนะครับ แล้วก็เป็น
อ๋อกดเก้าเข้ามาเนาะจะให้ผมตรวจสอบให้ไหมครับ
คดีอาญาต่างๆนะครับให้ท่านกดเก้านะครับพวกนี้ก็จะเป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับ
ครับยังไงได้มั่งครับ
อ่าขอชื่อแล้วก็นามสกุลพี่นะครับ
ชื่อเหรอครับ เออ
ใช่ครับ
ชื่อ ชื่อประยุทธ์ครับ
อ่ะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาพวกนี้นะครับ ท่านก็โหลดแอปตัวนี้มานะครับ Whocall
ชื่อประยุทธ์เนาะ
ครับ
ปึ้งนะครับ Whocall นะครับ แอปนี้นะครับจะบอกท่านก่อนนะครับว่าเบอร์ที่โทรเข้า
นามสกุลอะไรครับ
นามสกุล
มานะครับ มันจะเขียนเลยว่าคนส่งของดีแท็ก
จันโอชามครับ
แล้วก็มิจฉาชีพนะครับ มันจะขึ้นนะครับ ถ้าท่านขึ้นมันขึ้นว่ามิจฉาชีพนะครับ ท่านก็ไม่ต้องไปรับมันนะครับ หรือตั้งบล็อกเบอร์ไปเลยนะครับ เพื่อตัดความรำคาญนะครับ เดี๋ยวนี้มีแอป Whocall นะครับเราจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับ ท่านก็ไปหาโหลดนะครับ ในส่วนของ Android นะครับ ท่านก็ไป Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า Whocall นะครับ ตามตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือท่านใช้ iPhone ท่านก็ไปที่ อ่า ไอ App Store นะครับ ท่านก็ไปดาวน์โหลดนะครับ Whocall มานะครับ โปรแกรมฟรีนะครับ ย้ำว่าฟรีนะครับ มันก็จะโชว์แบบที่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ โชว์มาว่า เป็นมิจฉาชีพ เป็นโจรขนส่งนะครับ เบอร์เบอร์แปลกปลอมนะครับ ส่วนมากก็ที่ผมเจอมาก็โทรมาจากประเทศจีน ตุรกี ลิทัวเนียนะครับ ก็ไม่รับนะครับ เพราะว่าผมทำในส่วนของตรงนี้ก็เจอประจำนะครับ ยังไงสำหรับท่านที่เจอไอ้พวกนี้นะครับ ท่านก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ในการ หลอก หลอกขอข้อมูลนะครับต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ ฝากเอาไว้นะครับ วันนี้ก็จบหัวข้อเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ เรื่อง โทรมานะครับ ในส่วนของ ให้หลอกข้อมูลนะครับ